หน่อยคนมือหัวดอก เนี่ยเครื่องคอย นี่เมียดประค้างค้างเป็น เอา ไอ้พวกกัดหัวใส่ก็
มันก็บ่หน่อยๆหัวมัน หัวมันบ่ใหญ่แบบ ยำห้องยังไงกิน พุทธนานี่ดินบ่แข็งเว้ย
นี่ละหาไปจ่ายนี่ลงไปนี่เลย
เศรษฐกิจใหม่ปลูกกลอยขายเนาะ ปลูกแค่ไร่หนึ่งเหลือแล้วเนี่ย ขุดหลุมจอกปลูกปลูกปลูกหาหัวหน่อยๆ
จับ
เบิดเกียบนั่นเนาะ ปวดโพ อันคนขึ้นมาหานี่บ่ค่อยได้เป็นใดดอกเด้บ่ค่อยได้กินปานใดดอก
หัวหน่อย
ไอ้กว้างๆก็บ่นั่งก็บ่นั่ง
นั่งนี่
แซ่บ
กันเนาะ
วันนี้หนูมาขุดกลอยกับลุงลุงป้าป้าเพื่อนำกลอยไปเป็นอาหารพื้นบ้าน เนื่องจากวัดด่านตะกั่วมีงานประจำปี คือตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งค่ะ เราจะนำกลอย ไปแช่น้ำ3 วันไปหมักเกลือ พอ3 วันแล้ว เราก็จะนำขึ้นมา เอาไปนึ่ง แล้วก็ไปคลุกน้ำตาลมะพร้าว แล้วก็ คลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วก็ทานได้ค่ะ
มีความรู้สึกเป็นยังไงวันนี้
มีความรู้สึกว่าการขุดกลอยมัน
มีตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งและกินกลอยเป็นประเพณีที่ องค์การบริหารส่วนตำบลนาดีร่วมด้วยช่วยกันนะครับที่ตำบลนาดีอำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรีนะครับเชิญชวนพี่น้องนะครับในเขตพื้นที่บ้านใกล้เรือนเคียงของเรามาร่วมด้วยช่วยกันกินกลอยนะครับวันที่ 15 ตุลาคมนะครับที่วัดด่านตะกั่วนะครับจึงขอเรียนเชิญทุกท่านทุกคนมาร่วมด้วยช่วยกันแล้ววันนั้นเราก็จะได้ทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งนะครับกินกลอยนะครับเป็นประเพณีของเราวันนี้พี่น้องประชาชนเข้ามาร่วมด้วยช่วยกันกันประมาณสักเท่าไหร่นะครับท่านผู้ใหญ่ครับ ประมาณ 70 ครับ